ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດມື້ນີ້ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃดມື້ນີ້
ดีใจหลายได้มาทำบุญอยู่บ้านโพนเหล็กรู้สึก
เป็นจั่งใดงานนี้
เมื่อยแห้ง
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
สบายดีทุกคนสบายดี นี่คือบรรยากาศงานบุณกะถินอยู่บ้านโพนเหล็กเมืองมหาไชแขวงคำม่วน อันนี้คือบรรยากาศพิธีเพิ่นแห่กองกฐินฮอบหัวแจะบ้านเฮาเนาะ อันนี้คือบรรยากาศเนาะทางทีมงาน
ว่าอยากโจม
น้องสาวเกษณา
โจมไปหมดเลย
ศิลปินเมืองมหาไชเกษณาทวีทรัพย์เนาะเจ้าของเพลงอันวันบุญใจตองเซเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดโรงทานพร้อมด้วยทีมงานเพิ่นเนาะนี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องบรรยากาศบุณกะถินบ้านโพนเหล็กเด้ออันนี้คือขบวนฟ้อนทีมงานศิลปะจากมสโคนเมืองเนี่ยนำหน้าพาทางครับสงสัยคณะห้อง <laughs> กำลังแห่เป็นแถวมาม่วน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 
ไอ้เกดไอ้เกดฮู้ฮู้สึกจั่งใดมื้อนี้ฮู้สึกจั่งใดมื้อนี้
ดีใจหลายได้มาทำบุญอยู่บ้านโพนเหล็กรู้สึกดีใจ
นี่ก็
มีแต่บรรดาสาวๆทีมงานเนาะมาเฮ็ดโรงทานอันนี้ก็คนงามนี่คนงามเลย
ทีมงานเพิ่นเนาะ เป็นจั่งใดงานนี้
เมื่อยแห้ง
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
โอ้
ตื่นเต้นไปได้นอนเลย
เรียนห้องไหนแล้วนี่
มเจ็ด
เจ็ดสาวโรงเรียนมปลาย
ตื่นเต้นแบบบ่ได้นอนเลยตื่นเต้นแบบนอนบ่หลับนอนบ่พอหอตื่นเต้นสองโมงเช้า
อันนี้คือบรรยากาศเจ้าภาพเพิ่นพาแขกม่วนแขกแก่
<laughs>
เนาะ พี่น้องมาร่วมทำบุญนำกันฟ้อนมากัน
มีค่า
นี่คือบรรยากาศเพิ่นถ่ายรูปกับนักน้องๆนักเรียนเนาะทางเจ้าภาพเพิ่นเพิ่นกำลังเกี่ยมหลังจากฟ้อนศิลปะแล้ว
ไปถ่ายรูปนะเพิ่นเลยมาเบิด
อันนี้คือภาพถ่ายเนาะที่หลังจากเพิ่นเต้นศิลปะแล้วก็เพิ่นก็ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะทางเจ้าภาพ แล้วก็เพิ่นมีกลอง เพิ่นมีกลองเพลเนาะมาถวาย เพิ่นก็ได้ถวายกลองเป็นมื้องานกฐินนั้น นี่คือต้นเงินหรือกองกฐินเนาะที่เจ้าภาพเพิ่นเก็บกำรวบรวมจากศรัทธาผู้ที่ใจบุญ มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นโอ้ยอิ่มบุญอิ่มใจหลาย ขอมกขอบใจหลายๆเด้อก็บรรยากาศเนาะอีกหนึ่งบรรยากาศที่ทางโรงทานของเราก็ทำไปเรื่อยก็ขอฝากขอขอบใจกับพี่น้องมาร่วมทำบุญร่วมทานเนาะนำข้าพเจ้าพร้อมโดยเจ้าภาพ ขอมกขอบใจหลายๆ ขอจบวิดีโอไว้ส่ำนี้ซะก่อน บ๊ายบาย.